สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Aksorn on Learn มาพบกันอีกแล้วกับครูพิยุทธในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้เรื่องระบบจำนวนเต็ม วันนี้เป็นตอนที่ สอง เราจะมาคุยกันในเรื่องของการบวกและการลบจำนวนเต็มกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง เรื่องระบบจำนวนเต็ม นะครับ คราวที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงกันในเรื่องของอะไรบ้างนะฮะนักเรียนจำได้ไหม พูดถึงเรื่องของจำนวนเต็มจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ จำนวนตรงข้าม แล้วก็ค่าสัมบูรณ์การเปรียบเทียบจำนวน ถูกไหมครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงการบวกและการลบจำนวนเต็ม ครูอยากจะมาทบทวนความรู้ของพวกเรานิดนึงว่า จำได้ไหมว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรไปกันบ้างนะครับ เส้นจำนวนตรงกลางของเส้นจำนวนคืออะไรนะ คือเลขศูนย์ ทางขวาคือจำนวนเต็มอะไรนะ เต็มบวกไปเรื่อยๆทางซ้ายคือจำนวนเต็มอะไรนะ จำนวนเต็มลบไปเรื่อยๆคราวนี้ครูมีคำถามครับ จำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุด คืออะไร จำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุดคือจำนวนที่อยู่ทางซ้ายเยอะๆที่สุดถูกไหมเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุด จะไม่สามารถหาค่าได้ แต่จำนวนเต็มลบที่มากที่สุด นักเรียนคิดว่าเป็นจำนวนเต็มอะไรครับ ใช่ลบหนึ่งครับ จำนวนเต็มลบที่มากที่สุดคือลบหนึ่ง แต่จำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุด บอกไม่ได้หาค่าไม่ได้ ในทำนองเดียวกันถ้าครูถามว่าแล้วจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุดล่ะ คือเท่าไหร่ จำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุดมันจะไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมมันจะไปไปเรื่อยๆเลยทางขวามือไปเรื่อยๆเลยนั่นแสดงว่าจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดนั้นหาค่าไม่ได้ แต่จำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดคือเลขอะไรนะ ครับจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่คือหนึ่ง นะครับสรุปนะถ้ามีใครถามเราว่าเอ้ยจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดคืออะไรให้ตอบว่า หนึ่ง จำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดคืออะไร หาค่าไม่ได้ จำนวนเต็มลบที่มากที่สุดคืออะไร ลบหนึ่ง และจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุดคืออะไรหาค่าไม่ได้นะครับ รู้แล้วใช่ไหม คราวนี้ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องของการบวกและการลบจำนวนเต็ม นักเรียนเคยเรียนตั้งแต่ตอนประถมแล้วล่ะนะครับว่าอ่าถ้าครูถามว่า ห้าบวกสามได้เท่าไหร่ นักเรียนก็จะตอบว่าแปด นะครับหลักการเป็นยังไงถ้าเราพิจารณาเส้นจำนวน นะครับถ้าเราพิจารณาเส้นจำนวนห้าเนี่ย อ่าเลขศูนย์อยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลขห้าเราอยู่ตรงนี้ นะครับเริ่มที่เลขอะไรเริ่มที่เลขห้านะครับแล้วไปบวกสามบวกคือทางไหนครับ บวกคือทางขวาเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับบวกสามแสดงว่าต้องกระดึบไปทางขวากี่อัน กี่ช่องครับ สามช่องห้าแล้วไป ไปไหนครับไปหก ไปเจ็ดแล้วก็ไปแปดนะครับนี่คือหลักการของการบวกใช่ไหม นะครับห้าแล้วก็ไปหก เจ็ดแล้วก็แปด ในทำนองเดียวกันถ้าครูจะพูดถึงการลบจำนวนเต็ม ถ้าครูถามว่า อ่ะแล้วห้าเนี่ย ลบสามได้เท่าไหร่ล่ะนะครับนักเรียนก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าห้าลบสามคืออะไรครับคือสองใช่ไหม แต่ถ้าเราพิจารณาจากเส้นจำนวนแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง อ่า เลขห้าสมมุติว่าเลขห้าอยู่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเลขห้าเราอยู่ตรงนี้เราเริ่มตรงนี้เลขห้าอยู่ตรงนี้นะครับ การที่เราลบสามนั่นหมายความว่าเราถอยหลังไปกี่หน่วยนะ เราถอยหลังไปสามหน่วยถูกไหมครับห้าถอยหลังมาสามหน่วยจะเป็นสี่เป็นสามแล้วก็เป็นสองเพราะฉะนั้นห้าลบสามจึงได้สองนั่นเอง นะครับ แต่คราวนี้เราม .หนึ่ง แล้วเนาะม .หนึ่ง เรารู้จักจำนวนเต็มลบแล้วใช่ไหมนะครับคราวนี้ถ้าพี่อยากจะถามนะครับ ว่า อ่ะแล้วลบห้า บวกกับ ลบสามล่ะได้เท่าไหร่ นะครับลบห้าบวกลบสามได้เท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ เส้นจำนวนเหมือนเดิมอันศูนย์แล้วก็ไปทางซ้ายก็คืออะไรครับลบหนึ่ง ลบสองลบสามลบสี่ ลบห้า ลบหกไปเรื่อยๆนะครับลบเจ็ดลบแปดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ลบเก้าแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวตั้งคือลบห้านะครับเราจะเริ่มที่ลบห้าก่อนมาเลยลบห้าปึ๊บมาตรงนี้ไปลบห้า แล้วก็ไปอีกลบสามนั่นแสดงว่าไปทางซ้ายอีกสามตำแหน่งนะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนั่นแสดงว่าคำตอบก็เป็นลบแปดนะครับ คราวนี้หลักการในการบวก นะครับจำนวนเต็มนะ ถ้าเราเอาจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวก และจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มลบสังเกตนะครับว่าตัวตั้งกับตัวบวกเนี่ย เป็นจำนวนเต็มชนิดเดียวกัน ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มชนิดเดียวกันแล้วนะครับให้เราเอาตัวเลขทั้งสองตัวนั้นเนี่ยนะครับเอามาบวกกันเลย นะครับเอาตัวเลขสองตัวนั้นมาบวกกันเลยหรือเราจะกล่าวอีกอย่างหนึ่งว่าเราเอาเส้นเราเอาค่าสมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนเนี่ยเอามาบวกกันแล้วเครื่องหมายของผลเฉลยเนี่ยจะเป็นไปตาม ตัวตัวที่เอามาบวกกันนะครับอ่ะ ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับสมมุติว่าถ้าครูเนี่ยอยากจะเอาห้าบวกกับสาม นะครับหลักการของมันเนี่ยเราก็ดูว่าเอ้ยห้าเป็นจำนวนเต็มบวกไหมถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกับสามเนี่ยเราก็เอาค่าสมบูรณ์ของทั้งห้าและสามมาบวกกันนะครับหลักการเป็นอย่างนี้นะครับ ค่าสมบูรณ์ของห้านะครับ ค่าสมบูรณ์ของห้า ก็คือห้า นะครับ ค่าสมบูรณ์ของสาม นะครับ ก็คือสาม เราก็เอาห้ากับสามเนี่ยครับเอามาบวกกันเลยครับห้าบวกสามได้แปดนะครับสมมุติถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกันนะ แล้วก็ดูครับว่ามันเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกันแสดงว่าคำตอบเนี่ยก็คือแปดหรือบวกแปดนั่นเอง นะครับในกรณีที่เป็นข้อข้อนี้นะครับข้อนี้ที่เราใช้เส้นจำนวนตัวนี้นะครับ มันเป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกันนะครับถ้าเป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกันเนี่ยอ่ะเราเอาลบห้า อยากจะบวกกับลบสามใช่ไหม นะครับลบห้าเนี่ยค่าสมบูรณ์ของลบห้า นะครับก็คืออะไรครับก็คือห้า ค่าสมบูรณ์ของลบสามก็คืออะไรครับ นะครับค่าสมบูรณ์ของลบสาม ก็คือสามนะครับเพราะฉะนั้นห้าบวกสาม นะครับอ่าลบ ลบห้าบวกกับลบสามนะครับ ก็จะเท่ากับ แปดแต่ใส่เครื่องหมายอะไรไว้ครับเครื่องหมายลบไว้ข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ลบห้าบวกกับลบสามก็จะได้ลบแปดนะครับ แต่อันนี้มันเป็นกรณีที่ เป็นจำนวนเต็มชนิดเดียวกันนะ นะครับ ต่อไปถ้าเราอยากจะเอาจำนวนเต็มที่มีชนิดต่างกัน นำมาบวกกันเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าครูอยากจะเอาห้า บวกกับลบสองนะครับเห็นไหมครับว่า อ่าห้าเป็นจำนวนเต็มบวกแต่ลบสองนั้นเป็นจำนวนเต็มลบนะครับหลักการก็ เราจะเอาค่าสมบูรณ์ของเลขห้าครับ นะครับค่าสมบูรณ์ของเลขห้าก็คือห้านะครับคือเอาค่าสมบูรณ์ของตัวที่มากตั้ง นะครับลบด้วยค่าสมบูรณ์ของตัวที่น้อยก่อนนะครับค่าสมบูรณ์ของลบสองนะครับ คืออะไรก็คือห้าลบกับสอง ก็จะได้สาม นะครับแต่เท่านั้นยังไม่เสร็จนะครับเรากลับไปดูที่ตัวโจทย์ครับว่าค่าสมบูรณ์ของตัวไหนมากกว่ากันนะครับค่าสมบูรณ์ของห้าหรือค่าสมบูรณ์ของลบสองมากกว่ากันครับนักเรียน นะครับค่าสมบูรณ์ของห้าใช่ไหมนะครับนั่นแสดงว่าห้าเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มบวกนะมันมันเป็นมันเป็นจำนวนเต็มบวกเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยก็คือบวกสาม นะครับคำตอบจะเป็นบวกสามนะครับ นะครับพิจารณาคำตอบนะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นห้าบวกกับลบสองนะครับห้าบวกกับลบสองก็จะได้สาม สามเป็นเครื่องหมายบวกตามจำนวนที่มากกว่านะครับตามจำนวนค่าสมบูรณ์ที่มากกว่า ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับจากในหนังสือเรานะครับ สมมุติว่าถ้าคราวนี้ถ้าครูอยากจะเอาลบสี่บวกกับหกล่ะ อ่าลบสี่บวกกับหกนะครับ นักเรียนก็มาดูกันว่าค่าสมบูรณ์ของลบสี่ได้อะไรครับ ค่าสมบูรณ์ของลบสี่ได้ สี่ นะครับแล้วค่าสมบูรณ์ของ หกล่ะได้อะไร ค่าสมบูรณ์ของหกนะครับ ก็ได้หกนะครับ จากนั้นนักเรียนเอาสองจำนวนนี้มาลบกันนะครับ อ่าหกลบสี่ได้เลยครับได้สอง นะ โอเคเพราะฉะนั้นคำตอบเบื้องต้นก็คือเลขสองละ คราวนี้นักเรียนก็ไปดูครับว่า ตัวไหนนะครับมากกว่ากันนะครับหกมากกว่าใช่ไหม นะครับหกมากกว่า หกเนี่ยเป็นเครื่องหมายอะไรครับค่าสมบูรณ์หกเป็นเครื่องหมายอะไรเป็นเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นคำตอบก็เป็นบวกสองนั่นเองนะครับ หลักการสรุปนะครับถ้าเราอยากจะนำ จำนวนเต็มที่มีชนิดต่างกันนะครับคือเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งนะอยากจะเอามาบวกกันเนี่ยทำยังไง แนะนำเลยครับให้เอาตัวมากตั้งแล้วลบด้วยตัวน้อย นะพอได้ผลเฉลยออกมาแล้ว นะครับก็ดูว่าตัวมากเนี่ยเป็นเครื่องหมายอะไร ถ้าตัวมากเป็นเครื่องหมายบวกคำตอบก็จะเป็นบวก นะครับ ตัวน้อยเป็นเครื่องหมายลบ นะครับตัวมากเป็นเครื่องหมายบวกคำตอบก็เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปเร็วๆกันนะครับลองดูอีกสักกรณีหนึ่งนะ อ่าสมมุติถ้าครูอยากจะเอาลบแปดบวกกับห้าล่ะ นะครับลบแปดบวกกับห้าล่ะได้เท่าไหร่นะครับครูก็เอามาเลยเอาแปดตั้งเลยนะครับในใจเลย นะเอาแปดตั้ง นะครับลบด้วยห้าเลย นะครับเพราะว่าเครื่องหมายมันต่างกันนี่เนาะเครื่องหมายต่างกันแปดลบห้าได้เลยครับ ได้สาม ถูกไหม นะแต่ตัวมากคือเลขแปดหน้าเลขแปดเป็นเครื่องหมายเลยครับ เครื่องหมายลบเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือลบนั่นเอง นะครับเอาใหม่ถ้าครูอยากจะเอาสิบนะครับบวกกับ ลบสองอ่าสิบบวกกับลบสอง นะครับบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งอ่ะโอเคทำยังไงเอาสิบ ลบสองเลยสิบลบสองได้เลยครับ ได้แปดใช่ไหมอ่า เลขสิบเป็นเครื่องหมายอะไรครับสิบไม่มีเครื่องหมายอยู่ถือว่าสิบเป็นเครื่องหมายแล้ว เป็นเครื่องหมายบวกนะครับคำตอบก็เป็นบวกแปดนั่นเองหรือว่าแปดนั่นเอง นะครับคราวนี้ลองตอบคุณครูดูนะว่า ลบสิบห้านะครับลบสิบห้า บวกกับแปดได้เท่าไหร่ลบสิบห้าบวกกับแปดได้เท่าไหร่ เครื่องหมายต่างกันใช่ไหมครับเครื่องหมายต่างกันบวกกันให้เอามาทำอะไรกันเอามาลบกันนะครับสิบห้าลบแปดได้เท่าไหร่เอ่ย สิบห้าลบแปดได้เจ็ดถูกไหม ตัวมากเป็นเครื่องหมายอะไร ตัวมากเป็นเครื่องหมายลบเห็นไหมสิบห้าหน้าเลขสิบห้าเป็นเครื่องหมายลบเพราะฉะนั้นคำตอบก็เป็น ลบนั่นเองนะครับ อ่ะย้อนกลับไปนะ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกัน อยากจะบวกกัน ให้ทำไงเครื่องหมายเหมือนกันอยากจะบวกกันเอาตัวเลขสองตัวนั้นบวกกันเลยนะครับแล้วเครื่องหมายของคำตอบก็จะเป็นเครื่องหมายของทั้งตัวตั้งและตัวบวกนั่นเอง นะครับ แต่ถ้าเครื่องหมายต่างกันบวกกันให้ทำยังไงครับให้เอามาลบกันเลยถูกไหม และคำตอบนะครับก็จะมีเครื่องหมายไปตามตัวที่มากกว่า นะ นี่คือการบวกนะต่อมาครับเรามาดูการลบกันดีกว่านะครับว่าเวลาที่เราจะเอาจำนวน จำนวนเต็มเนี่ยเอามาลบกันเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ คราวนี้นะครับเราเปิดไป นะครับที่หน้าสิบห้านะครับของการลบจำนวนเต็มนะครับ หลักการในการลบจำนวนเต็มไม่มีอะไรเลยนะครับง่ายๆมากเลยนะครับมันจะมีตัวตั้ง กับตัวลบถูกไหม หลักการเป็นไปตามหนังสือครับแบบนี้ครับตัวตั้งนะครับนักเรียนเห็นไหมครับว่าตัวตั้งนะ ตัวตั้ง นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับตัวตั้งลบกับตัวลบจะเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบ อะยังไงล่ะนะครับเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะ นะครับตัวอย่างของเรา เอาตัวอย่างตัวอย่างที่หกนะครับในในหน้าหนังสือเรียนเนี่ยนะครับถ้าครูอยากจะเอาสามลบเจ็ดอ่ะง่ายๆเอาสามลบเจ็ดก่อน นะครับสามลบเจ็ด สามลบเจ็ดคืออะไรสามลบเจ็ดก็คือเอาสามบวกกับจำนวนตรงข้ามของเจ็ดก็คืออะไรก็คือลบเจ็ด เห็นไหมสามบวกกับลบเจ็ดนะครับคราวนี้นักเรียนก็จะมีความรู้จากการบวกแล้วถูกปะ นะเห็นไหมครับว่าเวลาบวกกันเครื่องหมายต่างกันให้จับเอามาทำอะไรกันเลยครับ เอามาลบกันเลยเจ็ดลบสามได้อะไร ได้สี่ นะอ่ะตัวมากคือเลขอะไรตัวมากคือเลขเจ็ดหน้าเลขเจ็ดเป็นเครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายลบคำตอบก็คือลบสี่นั่นเอง นะครับ เอามาอีกอีกอีกรอบนึงนะอ่ะดูตัวอย่างถัดไปนะครับเราดูตัวอย่างแล้วนักเรียนลองสังเกตดูนะครับว่าตัวอย่างที่ครูให้ไปเนี่ยนะครับนักเรียนจับทริคอะไรได้บ้างนะครับลองดูนะ สมมติว่าลบสองนะครับลบกับสี่ ลบสองลบกับสี่คืออะไรลบสองลบกับสี่ก็คือ ลบสองนะครับ บวกกับ ลบสี่ เห็นไหมครับคราวนี้นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมว่าอ่าเครื่องหมายเหมือนกันบวกกันทำไงครับเครื่องหมายเหมือนกันบวกกันเอาบวกกันเลยได้แหละได้หก นะครับแล้วคำตอบอ่ะตัวตั้งเป็นลบนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นลบคำตอบก็เป็นลบหกเช่นเดียวกันนะครับแบบนี้ เอามา ถ้าครูอยากจะเอาห้าลบกับลบสอง นะครับห้าลบกับลบสองตรงนี้ก็คือห้าบวกกับสองนะครับบวกจำนวนตรงข้ามของลบสองก็คือสองเนาะ เห็นไหมอันนี้ง่ายเลยนะห้าบวกสองตอบตามธรรมดาเลยห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับ ครับ เห็นไหมครับว่าการลบเนี่ยนะครับแค่เปลี่ยน นะครับจากลบให้เป็นบวกแล้วก็ตัวลบเนี่ยเป็นเครื่องหมายตรงข้าม แล้วนักเรียนเนี่ยก็ไปบวกเหมือนเดิม ง่ายใช่ไหมครับไม่ยากเลยเนาะอ่า นะครับ นักเรียนมาดูคราวนี้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า นะครับมาดูแบบฝึกหัดกัน นะครับ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ นะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างบางข้อแล้วกันนะครับในแบบฝึกหัด ที่ หนึ่งจุดสี่ ข้อที่หนึ่งใหญ่นะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูสัก สัก สองสาม ข้อแล้วกันเนาะ เอาเป็นข้อสามแล้วกันนะครับข้อสามนะครับข้อที่หนึ่งใหญ่นะครับข้อสามย่อยนะครับข้อสามย่อย โจทย์บอกว่าลบหกสิบ บวกกับยี่สิบแปดได้เท่าไหร่ นะลบหกสิบบวกกับยี่สิบแปดได้เท่าไหร่เห็นไหมครับอันนี้เครื่องหมายเป็นไงกัน เครื่องหมายตรงข้ามกันนะครับเอามาบวกกันนะครับเพราะฉะนั้น ให้เอาสองเลขนี้มาทำอะไรกันครับ เอามาลบกันถูกไหมลบกันได้อะไรครับลบหกสิบบวกยี่สิบแปดได้ อ่า ลบหกสิบบวกยี่สิบแปดก็คือหกสิบลบยี่สิบแปดใช่ไหม ก็คือสามสิบเท่าไหร่สามสิบสองตัวมากเป็นเครื่องหมายลบนะครับคำตอบก็คือลบสามสิบสองนั่นเองนะครับ อ่ะลองดูใหม่นะครับเอาเป็น ข้อเจ็ดแล้วกันนะครับข้อเจ็ด ข้อเจ็ดพูดว่าอะไรไหนดูซิข้อเจ็ดพูดว่าอะไร นะครับข้อเจ็ดคือข้อนี้เนาะนะ ข้อเจ็ดเนี่ย บอกว่า สิบห้า ลบกับ ลบเก้าได้เท่าไหร่นะครับอ่ะนักเรียนจำได้ไหมว่าเวลาลบทำยังไง ถ้าลบกันให้เปลี่ยนเครื่องหมายลบให้เป็นอะไรครับให้เป็นบวกและเปลี่ยนตัวหลังเนี่ยให้มันเป็นตรงข้ามก็คือสิบห้าบวกเก้า ถูกไหมครับซึ่งสิบห้าบวกเก้าบวกตามธรรมดาเลยได้เท่าไหร่ครับ ได้ยี่สิบสี่ นะครับได้ยี่สิบสี่ อ่าอีกสักข้อหนึ่งนะครับ เอาข้อเก้าเลยแล้วกันนะครับข้อเก้านะครับลบยี่สิบแปด นะ ลบกับลบสิบเอ็ดนะครับลบยี่สิบแปดลบกับลบสิบเอ็ดนะครับได้เท่าไหร่ ขยับหน่อยนึง ลบยี่สิบแปดลบกับสิบเอ็ดนะครับก็คือลบยี่สิบแปดนะเปลี่ยน ลบเนี่ยให้เป็นบวกและตัวหลังเป็นตรงข้ามก็คือลบยี่สิบแปดบวกกับสิบเอ็ดนะครับ เห็นไหมเครื่องหมายเป็นไงกัน เครื่องหมายตรงข้ามกันเอามาลบกันนะครับลบกันได้เท่าไหร่เอ่ยได้สิบเจ็ดนะครับตัวมากเป็นเครื่องหมายลบตอบลบสิบเจ็ดนั่นเอง นะครับ เห็นไหมครับว่าในการบวกนะครับกับการลบ จำนวนเต็มเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหม นะครับ จากตรงนี้นักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดให้ หนึ่งจุดสี่ ได้ นะครับเดี๋ยวลองหัดทำดู นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการบวกและการลบจำนวนเต็มเป็นยังไงกันบ้างไม่ยากเลยใช่ไหม ในตอนหน้าครับเราจะมาดูกันเรื่องของการคูณและการหารจำนวนเต็ม แล้วพบกันนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education